สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมปอโต้กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้จากเมื่อวานเลยนะครับ เมื่อวานที่เรามาวิ่งแข่งกับพวกนี้นะครับผมนะครับ จนเราได้แชมป์มาหนึ่งที่นะครับ ได้มาหนึ่งโซนนะครับ โซนขวาล่างนะครับ ขวาล่างนะครับผมได้มาหนึ่งโซนนะครับ แล้วผมมีอะไรให้ดูด้วยนะครับผม ผมขอวิ่งกลิ้งไปก่อนนะครับผม ผมจะอวดอะไรให้ดูนะครับผม มันก็คือ ตรงนี้เลยครับผม คือปกติเนี่ย ตอนแรกผมลืมอ่านนะครับ นี่นะครับ คือมันจะมีแต่อันนะครับ อย่างอันนี้นะครับ โยอิจิสุดยอดแฮมแห่งกีฬายิงธนูนะครับ ส่วนตรงเนี้ยมันก็จะเขียนว่าอะไรแบบเนี้ย ฟุคุโระสุดยอดแชมป์แห่งกีฬาปีนผา มันก็จะเขียนเป็นแท่นของพวกที่แบบเป็นแชมป์ของอะไรประมาณนี้ครับผู้ชม คือมันก็จะเป็นแชมป์ของทุกกีฬานะที่มีอยู่ในเกมเนี้ย ส่วนตรงอันไหนที่ผมผ่านชนะแล้วอ่ะ คืออันไหนที่ผมเนี่ยได้มาสามดาวแล้วนะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นรูปปั้นของผมนั่นเอง นี่ไงทำเหมือนไหม มันจะขึ้นว่าสุดยอดแชมป์แห่งกีฬาวิ่งมาราธอนเจ้าเหมียวลักกี้ นี่ไง เราชื่อเจ้าเหมียวลักกี้ ลักกี้แปลว่านำโชคนะครับ นี่ นี่ทำเหมือนหันหน้ามาสิเออ คือก็ทำเหมือนอยู่นะครับ แต่วันนี้เนี่ย เราจะไปไหนกัน แล้วเต่ามายังไง เจ้าเพิ่งเคยมาที่นี่สินะ กีฬาทุกชนิดบนเกาะแห่งนี้ยอดเยี่ยมทั้งนั้น แต่ยังไม่มีทางอื่นให้พิสูจน์ว่าเป็นแชมป์ตัวจริงได้อีก ความมีน้ำใจเป็นสิ่งมีค่ามากสำหรับผู้คนที่นี่ ดูอย่างข้าสิ ข้ามีถ้วยรางวัลใบนี้สำหรับปรมาจารย์ถ้วยรางวัล แต่ข้าแบกไปไม่ไหวแล้ว อือฮึเจ้าช่วยเอาถ้วยรางวัลนี้ไปส่งที่ตำหนักถ้วยรางวัลได้ไหม เอิม ได้สิ ข้ายินดีช่วย ขอบใจนะ แล้วเจอกันที่ตำหนักถ้วยรางวัล อยู่ทางเหนือนี่เอง แล้วผมก็ไปรับ quest มาด้วยสิ เรายังไม่พูดถึงประเด็นเรื่องนี้ว่าของวันนี้กันเลยนะครับ ประเด็นของวันนี้นะครับ ผมจะมาแข่งตรง เดี๋ยวผมวงให้ดูครับ คือผมจะมาแข่งตรงนี้นะครับ เพราะว่าเนี่ยมันเขาเรียกว่ายังไงอะครับ มันเหมือนเป็นน้ำอะซึ่งผมก็อยากไปไปที่ที่มันน้ำด้วยนะครับ มันอาจจะง่ายครับ ที่ที่มันเป็นน้ำอะครับผมนะ โอเคนะครับ นี่อยู่ใกล้แค่นี้เอง quest แล้วตรงอยู่นี่ก็เดินไป วันนี้นะครับ ผมก็จะไป ขอดูป้ายก่อน โฮโตอิเมะ สุดยอดแชมป์แห่งกีฬาระบำใต้น้ำ เราจะไป เออ เอามาดิ โอเค เราจะไประบำใต้น้ำกันนะครับ วันนี้นะคะ เราจะไประบำใต้น้ำทางนู้น แต่ก่อนอื่นผมขอไปตำหนักถ้วยรางวัลแป๊บหนึ่ง เขามี quest ให้ผมไป แล้วคือเขาอยู่ตรงนี้นะ พอมาถึงตำหนักถ้วยรางวัลก็ใกล้แค่นี้เอง เจ้าทำสำเร็จขอบใจนะที่เอาถ้วยรางวัลมาให้ถึงที่นี่ ลองเข้าไปหาปรมาจารย์ถ้วยรางวัล ถ้าอยากช่วยเหลือคนอื่นอีก โอเค แต่ว่าตอนนี้นะครับ คือเมื่อกี้มันตลกมากเลย มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วตำหนักถ้วยรางวัลเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ ซึ่งครั้งเดียวที่เรามา มันไม่มีนะครับ โอเค แล้ว เดี๋ยว หัวหน้าทีมเรา ตรงนี้มีใช่ไหม ตรงนั้นก็มี เดี๋ยวมีสองคนเลยเหรอเนี่ย โอ้โห มันแปลกหรือเปล่าครับเนี่ย มีสองคนเลยอ่ะ โอ้โห ก็นั่นแหละครับ ผมขอเข้าไปก่อน นะครับผม ว้าว อะไรกันครับเนี่ย มีเยอะแยะเลย แล้วอันนี้คือ อันนี้คืออะไร แล้วอันนี้ล่ะมันคืออะไร มันคืออะไรบ้าง อ่ะ อ๋อ อยู่ข้างล่างเพื่ออ่าน ผู้ตามหาไม้ปิงปอง ข้าเห็นหมดแล้ว เจ้ายอดเยี่ยมมาก อีอี เราไปตาม อ๋อ ถ้าเราทำ quest ทั้งหมดเนี่ย ก็จะได้มาที่ตำหนักถ้วยรางวัล โอเค ผมไปดีกว่า มันไม่ใช่เรื่องสำหรับตอนนี้นะคะผม แล้วเรื่องสำหรับตอนนี้เนี่ย คือผมเนี่ยจะไประบำใต้น้ำกันนะครับ ผมจะไม่สนใจ quest แล้วนะผู้ชม ผมจะไม่สนใจ quest แล้ว ผมก็จะไประบำใต้น้ำเลยนะครับผม เดี๋ยว ขอหา quest แป๊บนึง มีเพื่อนผมคนหนึ่งอ่ะ เขาบอกว่าให้คุยกับพวก เอ็น พี ซี นะ จะได้ถ้วยรางวัล จริงด้วยครับ น้ำที่นี่ใสมาก มองลงไปเห็นถึงก้นสระเลย โอเค เพื่อนผมบอกให้เข้าตามบ้านนะครับ ผมก็จะเข้าตามบ้านแล้วกันนะครับผม เอิ่ม เพื่อนผมเขาพูดจริงไหมเนี่ย ไม่มีใครใครสักคนเลยเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเพื่อนผมพูดจริงหรือเปล่า แต่เขาอุตส่าห์ใส่บ้านมาไว้อย่างนี้ก็ต้องมีบ้างแหละ โอเคนะคะไม่มีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นผู้ชม เมื่อกี้ผมเห็นอะ เห็นเหมือนผีเลยอะ นี่ไง อะไรเหรอ quest เหรอเนี่ย อยู่ใกล้กันแค่นี้ แต่ก็ไปหากันไม่ได้ อะไรอยู่ไกลหรือ นานมาแล้วข้ามีลูกชายคนหนึ่ง ชื่ออุราชิมาทาโร่ ได้ยินมาว่าเขาเดินทางลงไปที่วังวารีตรงนั้นน่ะ ขี่หลังเต่าตัวหนึ่งไป ข้าเฝ้ารอวันที่เขาจะกลับมา ผ่านไปเป็นสัปดาห์เป็นปีจนชั่วชีวิต ถึงตอนนี้เขาก็ข้าก็ยังคงรอเขาอยู่ ป่านนี้คงโตเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้ว ตอนยังมีชีวิตอยู่ ข้าเขียนจดหมายไว้ให้เขา ข้าอยากส่งจดหมายฉบับนั้นถึงเขาให้ได้ ถ้าทำได้ ข้าก็คงไปสู่สุคติเสียที ข้าน่าจะนำจดหมายไปส่งที่วังวารีให้ได้นะ จริงหรือ ช่วยข้าหน่อยได้ไหม เอิม ได้สิ ขอบใจนะเด็กน้อย ข้าฝังจดหมายไว้ระหว่างโคมไฟหินสองอัน เพื่อเก็บรักษาให้ปลอดภัย แล้วไปฝังทำไมเนี่ยไม่เก็บไว้ในบ้านเหรอ แถวนี้ก็ไม่มีใครบ้าน ไม่มีใครเข้าบ้านคุณอยู่แล้วเนี่ย เนี่ยมีแต่พวก เอ็น พี ซี เนี่ย โคมไฟหินเนาะ นี่ปะ มันเหมือนโคมไฟเลย แล้วก็เป็นหินด้วย น่าจะใช่นะ ห้องล็อกอยู่นี่ ข้าไปหาศูนย์บัญชาการของทีมข้าเองดีกว่า อ๋อ มันคือ ตรงนี้มันเป็นศูนย์บัญชาการของพวกกระปะ ใช่ไหม ใช่เลย ของกระปะ แล้วคือเขาบอกฝังอยู่ที่โคมไฟหินตรงนี้ไม่น่าจะใช่นะ แล้วมันมีกระปะสามคนเลยอะนะครับ ตรงไหนเขาเรียกว่าโคมไฟหินกันนะ ผมต้องรีบไปด้วยสิ อ่ะนี่ไง โคมไฟหิน เจอแล้ว นี่ต้องเป็นจดหมายที่ว่าแน่ๆเลย มีอะไรอยู่บนม้วนกระดาษด้วย เส้นทางสู่วังวารี อยู่ใต้บาทาของเจ้า หมายความว่าอะไรกันนะ อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ผู้ชม ผมเห็นว่ามันมีแสงอะไรตรงนี้ด้วย ผมเลยเข้าไป มันมีประตูนี่นา เข้าไปดีกว่า อะไรกันครับเนี่ย มีให้คุยเต็มเลย ยินดีต้อนรับสู่สำนักฝึกระบำใต้น้ำ การแสดงกำลังจะเริ่มแล้ว โอเค เฮ้ย เดี๋ยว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  ตรงนี้ใช่ไหม เห็นหน้าเหมือนผีตัวนั้นเลย ขอโทษนะ เจ้าคืออุราชิมาทาโร่ใช่ไหม เออ ลักกี้ ไม่นึกไม่ฝันเลยนะเนี่ย เจ้าจะมาท้าเต้นระบำใต้น้ำกับข้าอีกยกหรือ อันที่จริง ข้ามีบางอย่างมาให้เจ้าอะเป็นจดหมายอะ จุดๆ ท่านแม่ ข้าเกือบลืมไปแล้ว ท่านสบายดีไหมนะ ท่านเออ ท่านเฝ้ารอเจ้าอยู่ ท่านแค่ อยากรู้ว่าเจ้าสบายดีไหม บอกท่านแม่ให้ทีว่าข้าคิดถึงท่าน และข้าก็มีความสุขดีที่วังวดีแห่งนี้ ข้าฝากด้วยนะ ลักกี้ ได้สิ ข้าจะบอกให้ โอเคนะครับ ผมก็ต้องเอาไปบอกอีก แต่ว่าวันนี้เนี่ยครับ ภารกิจของผมก็คือ ไปทำ quest ตรงนั้นก่อน เอ้ยไม่ใช่ ผมจะไประบำใต้น้ำใช่ไหม นั่นแหละ มี cutscene ด้วย cutscene สวยงาม คนนี้สินะ โอ้โห โอเค อะไรนะ คืออะไร อะไร เอ้ย Friday night funkin' เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรกันครับเนี่ย มันคือ Friday night funkin' ดีๆ นี่เอง โอ้โห โอ้ อะไรกันครับเนี่ย ผม ผมยิ่งเล่น Friday night funkin' ไม่เก่งเลย โอ้โห ด่านปิโก้ผมยังไม่ผ่านเลยเนี่ย ผมต้องมาเล่นโอ้โหโคตรยากเลย โอ้ย โอ้ย บุยตายแล้ว ผมยิ่งเล่น Friday night funkin' ไม่เก่งอยู่ด้วยครับ แล้วต้องมาเล่น Friday night funkin' ในเกมนี้อีก โอ้โหไม่นะ ไม่นะ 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 โอ้ย ผมจะแพ้ไม่ได้นะ ถ้าผมแพ้แล้ว โอ้ย อุ้ยรั่วรั่วรั่วเอ้ย นี่มัน Friday night funkin' ดีๆนี่เองคุณผู้ชม มันคือ Friday night funkin' โอ้โห ไม่ ไม่โดน ไม่โดน เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันคือไฟ มันคือ Friday night funkin' ดีๆนี่เองคุณผู้ชม เก่งไม่เบา เอ้ย ผ่านด้วยเหรอเนี่ย เอ้ย ได้มาแล้วคุณผู้ชม ผ่านด้วย ผ่านด่าน Friday night funkin' มาแล้วนะครับผม นะครับผม ได้มาแล้วใช่ไหม นี่ไง ได้มาสองที่แล้ว แต่ก่อนอื่นผมขอเอาที่ได้ไปบอกคนนั้นก่อนนะครับผู้ชม แม่ของเขาครับ โอเค แล้วบ้านเขาอยู่ไหนเนี่ย หลัง หลังนี้ไม่ใช่ หลังข้างบนใช่ แน่นอน โอเค ผมต้องเอาไปบอกแม่เขาไหม ต้องเอาไปข้านำจดหมายไปส่งให้เขาแล้ว เขาบอกว่าเขาคิดถึงท่าน และเขาก็มีความสุขดี ข้าเป็นหนี้บุญคุณเจ้าจริงๆ ลักกี้ ข้าจะได้ไปสู่สุคติเสียที โอเค แล้วก็หายไปแล้ว อ้าว หายไปเลยเหรอ ก็ไม่เป็นไร เขาหายไปแล้ว แต่ภารกิจหลัก quest หลักของวันนี้นะคะผู้ชม ก็เสร็จไปแล้วนะครับ นั่นก็คือการระบำใต้น้ำนั่นเอง ผมขอไป เออ ผมจะไปศูนย์กลางของเกาะก่อนแล้วกันนะครับผู้ชม ผมจะไปศูนย์กลางของเกาะแห่งนี้นะครับ เกาะแห่งแชมป์นะครับ โอเค ผมต้องไปศูนย์กลางที่นั่นสินะ มันมีสะพานด้วยนะ เฮ้ย ตรงนี้สวย ตรงนี้สวยผู้ชม ตรงนี้สวย ขอ screenshot แป๊บนึง save screenshot ยิ้ม โอเค เสร็จแล้ว โอเค ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมจะไปที่ศูนย์กลางของเกาะนะ อ้าวสวัสดีครับ โอเค ตอนนี้ผมมาถึงศูนย์กลางของเกาะเรียบร้อย นี่ไง ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นของเรา สุดยอดแห่งแชมป์กีฬาระบำใต้น้ำเจ้าเหมียวลักกี้ นี่ไง มันเป็นเจ้าเหมียวลักกี้สองที่แล้ว ตรงนี้มันสวยนะครับเนี่ย ตรงนี้เป็นเจ้าเหมียวลักกี้สองอันแล้ว ผมจะได้บันทึกไว้ได้ว่าตรงนี้เป็นเจ้าเหมียวลักกี้สองอัน ผมชนะมาสองที่ งั้น save screenshot แป๊บหนึ่ง โอเค สวยงาม ขอดู leaderboard ดิผมช่วยคะแนนได้หรือเปล่า นี่ไงคะแนนเพิ่มแล้ว โอเค ยังไงทีมสีแดงก็ชนะอยู่ดีนะครับ ผมช่วยเขาได้ไปคนหนึ่งนะ เดี๋ยว ตรงนี้มันมีไม้ไผ่ด้วยอะไม้ไผ่มันโตมางั้นเหรอ อ๋อ ผมอาจจะไม่ได้เห็นไง มันอาจจะมีอยู่แล้วนะครับผม แล้วผมช่วยไปอีกหนึ่งคนแล้ว ถ้วยรางวัลมันเพิ่มหรือยังนะ นี่ไงถ้วยรางวัลตรงนี้ใช่ไหม บริการส่งขอ เออ อะไรเนี่ย บริการส่งข้อความข้ามภพค่ะเห็นหมดแล้ว เจ้ายอดเยี่ยมมากอีกเขาพูดซ้ำเหรอเนี่ย แล้วถ้าผมดูอันเนี้ย พี่เลี้ยงเด็กมาราธอน ก็ quest ตามลูกนั้นใช่ไหมข้าเห็นหมดแล้ว เจ้ายอดเยี่ยมมากอีกทำไมเขาต้องพูดคำเดิมด้วยเนี่ย มีอะไรไหมจ๊ะ อ้าว สวัสดีลักกี้ จะ เจ้ารู้จักชื่อข้าได้อย่างไรอ่ะ อ๋อ ข้าเป็นแฟนตัวยงของเจ้าเลย อีอีข้าได้ดูเรื่องดีๆต่างๆ ทั้งหมดที่เจ้าได้ทำตั้งแต่เดินทางมาถึงที่นี่ ที่ต้องทำแบบนั้น เพราะข้าคือปรมาจารย์ถ้วยรางวัล ข้าติดตามทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนเกาะ เวลามีใครทำเรื่องดีๆ ข้าก็จะมอบถ้วยรางวัลแสนสวยให้ ว้าว คงสนุกน่าดูเลยนะ เป็นงานที่อิ่มอกอิ่มใจดี อิอิ และข้าก็เห็นเรื่องดีๆต่างๆที่เจ้าทำสำเร็จ ข้านี่นะ ใช่สิ ข้ารู้สึกได้ว่าเจ้าต้องมีอะไรดีแน่ๆ มีวิธีเก็บถ้วยรางวัลอื่นๆ นอกจากการแข่งขันกีฬาให้ชนะ การช่วยเหลือผู้อื่น ก็สมควรที่จะได้รับรางวัลเช่นกัน กลับมาดูถ้วยรางวัลที่เจ้าสะสมไว้ได้ที่นี่ หรือกลับมาดูภารกิจที่ต้องทำต่อไป ขอบใจนะ ข้าจะทำให้ได้ดีที่สุด ข้ารู้อยู่แล้วล่ะ อีอี โอเค แล้วผมต้องทำ quest เหรอ วันนี้ก็อ่านได้ อ๋อ ข้าจองที่ไว้ก่อนอะ ข้าเห็นว่ามีแผนจัดงานวันเกิดครั้งยิ่งใหญ่ ที่เทือกเขาตอนเหนือ แต่เกิดเรื่องขึ้นเสียก่อน ข้าจะคอยดูตอนที่เจ้าทำภารกิจนี้สำเร็จนะ อีอีอี ทำไมเขาต้องอีอีตลอดด้วยเนี่ย ผมยังไม่ทำ quest แล้วกัน นะครับผม โอเค ตอนนี้นะครับ ผมจะ warp ไปที่นี่นะครับ เราจะได้ happy ending กันในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ชอบกันหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับสำหรับในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปแก๊ง Axolot อี พี ต่อไปเลยนะครับผมนะครับ ต่อจากคลิปนี้เลยนะครับผมนะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้